บอกมันจอดนะกัน จ้าไปจอดทางข้างกันเลย สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับช่องเสียเบียร์น้ำซิ่งครับนี่เอ่อ พามาดูฮิโน่ครับนี่เราไป ไล่แหนบมาใหม่ครับ ไปไล่แหนบหลังมาใหม่ครับนี่ ดู ก็ถอดแหนบออกครับถอดแหนบออกตกแต่งเอ่อกระซีเทียมครับเอ่อตัวที่ยึดตรงนี้ก็ เลาะออกแล้วครับ ตัวนี้ก็ที่เป็นฟันปลาก็ตัดออกครับนี่ เหลือแค่ข้างหน้าครับมันจะได้ไม่รกมาก ตัดออกมาแล้วถอดแหนบ ก็ถือว่า โอเคนะครับดูดีอยู่ นี่ มาดูฝั่งนี้ ถอดหมดแล้วครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ถอดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะอ่อนไม่อ่อนครับต้องลองครับเพราะว่าเราทำครั้งเดียวไม่จบแน่นอนครับต้องทำสองครั้งครับ อืมสีก็สีสวยครับคันนี้ ดู ได้บังฝุ่นหน้ามาใหม่ครับ บังฝุ่นหลังล้อหน้า ทรงโจรครับคันนี้ อ๋อ โดยรวมผมว่าโอเคนะครับ สวยงามเลย เดี๋ยวเราจะจัดถังน้ำมันใหม่ครับเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่แล้วก็ ย้ายแบตฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ครับมันจะได้ สวยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับอันนี้ ไม่ซีเรียสครับแต่ว่า โดยรวมแล้วรถยังสภาพโอเคอยู่ครับ สภาพรถดีมาก เดี๋ยวมาดูแหนบหน้าบ้างแหนบหน้าก็จัดมาใหม่เหมือนกันครับนี่ถอดออกครับ ถอดออกสองตัว ถอดออกสองตัวก็ ถือว่าโอเคอยู่ เอาหัวเจลบีไม่ได้ใส่ไปบ่ใส่ใส่ไปขึ้นบ่ เออเนาะ นี่ นะ หัวไทยวะเดี๋ยวจะงาใส่ที่อยู่บ้าน จัดมาใหม่ครับแหนบหน้า เหมือนกันครับ ถือว่าโอเคอยู่ นะ เอฟ ซี นะ ยังไม่บอกมันจอดไปนะ เดี๋ยวขอเอาคืนเองหรอก ก็ต้องดับเครื่องเด้อ สวยงามครับคันนี้บอกเลยนะ เอฟ ซี นะ ยางใหม่ครับนี่หนวดยังไม่หลุดเลย หนวดยังไม่หลุดจริงๆนะครับนี่ยางใหม่ๆเลยนี่ดู เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนมาครับ ก็ แต่มันเสียเปรียบเขากับคันอื่นตรงที่ว่าคันนี้มันวิ่งไปแล้วมันจมบ่อยเพราะว่ากระบะ ฝาข้างมันสูงครับนี่ฝาข้างมันใหญ่ แล้วเราใส่ดินเยอะกว่าเขาครับแล้วดินบ้านเรามันเป็นดินทรายกะทิครับมันวิ่งมันน่วมครับ ก็เลย ปกติผมใส่สี่ตักนะครับตักสองร้อยคันนี้สี่ตักแต่คันนี้ต้องใส่ห้าครับใส่ห้าใส่หกครับมันเพิ่มมาอีกครับนี่ ฝามันใหญ่ครับ ฝาข้างมันก็สูงด้วย นี่มันก็เลยจมเร็ว แต่ไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้มีแต่ที่จมเสมอไปครับมันมี ส่วนมากจะเป็นที่แข็งกันนะครับเนาะ จมแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เยี่ยมเลย ไปไหนครับมานิ่มเหรอ
เออนิ่มอยู่ดิ
นี่ถามคนขับคนขับขับมาบอกว่านิ่มกว่าเดิมครับ ของเดิมเป็นไงครับของเดิม
ตับเคลื่อน
<laughs> ทับเขื่อนวิ่งวันเดียวครับได้ห้าสิบเที่ยวครับ วิ่งเมื่อวานได้ห้าสิบเที่ยวปากบ่อครับนี่เทตรงนี้ครับใกล้ๆเทตรงนี้วิ่งจากสถานีมาได้ห้าสิบเที่ยวจอดเลย
หนีเลยครับไม่ไหว หนี
เอาเข้าบ้านเลยครับถอดแหนบ มันไม่ไหวครับ
บอกว่าจอมันก็ขึ้นไปอีก
มึงจะจอดข้างทางมั้ย ก็ ถือว่ามันโอเคนะครับนี่จัดแหนบหน้ามามาใหม่มันก็สวยงามกว่าเดิม เหมือนจะนิ่มดีกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวพามาดูคันแดงนี้ด้วยดูเปรียบเทียบกันนะครับว่าแต่ละคันแหนบมันกี่ตัวครับ คันนี้จะเป็นแหนบหน้าหกนะครับ แหนบหน้าหกแต่ว่า เหมือนมันแข็งดีนะครับแหนบพวกฮีโน่หน้าหกนี่ แหนบน้อยๆครับนิดเดียวเองดูอะ เท่าไหร่ปะ หนึ่งสองสามสี่ตัวเองครับเนี่ย แหนบสี่ตัวเองครับ แหนบสี่ตัวแหนบบนหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว นี่ครับยังยังยังวิ่งได้ครับแหนบหน้าหกอ่ะ ผมเลยยอมเลย ถือว่าโอเคอยู่นะ สวยงามครับ ทรงเดียวกันครับ นี่พามาดูแหนบหน้าบ้าง แหนบหน้าจะหลังกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวสั้นครับนี่ ดู นี่แหนบหน้าจะหลังครับ ก็ โอเคเหมือนกันนะครับ โอเคเหมือนกัน สวยงาม เจ๋วเลย เฮ้ยขวางทางเขาบ่ จอดโอ๊ตทั้งทางอยู่บ่
กินหยังขวดเป่ามันหวกลงมาตัว
กินแล้วนะ
เฮ้ยลัง
แกจะขวดนะ
เขียวมันอยู่ว่าซักกระจกเข้ามา เพื่อไว้เหมือนกันนี่
อ่า งักงักแดก ลูกเป็ดตัวเนี้ยเขาไปขาของมิตรีลี
เออ ยามเช้าสวย
ยินจาตะนุ่ม
เซมร้อย
นี่หรอวะ
เซมร้อย
ได้ยินเสียงไปยุ่มขึ้น
ฮะ
อยู่อันอันอยู่นี่ผู้ปกครองมาเห็นเขาไปล้างแผล
กินมันบ่ได้เด้อผักนั่นเอ้ยกูเนี่ยไปคือเต็มกับคุกอยู่ มันเตียน กูมันสิเป็นโรคต้นตายเหรอ
โอ้ยคนกำลังมีความรักครับนี่ ไม่ไหวเลยครับนี่ โอ้แย่เลย
เอาอีกเพิ่มนี่มาอีกเลยนี่
แย่เลย ฮะ
ได้
อันนี้ก็
ตามื่นบ่ขึ้นละขางหนึงเบิ่งกัน
คุณแผนครับคุณแผน
ไอ้เบิ่งข้อดู
บ่มีหรอก
เออข้อไหม แดงว่านี่โอ
บ่มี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 
้
อันนี้ก็คุ้มค่าครับเห็นเขาว่าสิไปเฮ็ดงานนี่คุ้มขนาด
เอ อ
บ่เปลี่ยนเลย
อืม
มีจากร้อยเอ็ด
จับเปลือ
ศรีสะเกษเขาโคกสว่างโคกสว่างเขาย่ายแย้มย่ายแย้มเขามีลำ
คุ้มของครับ ตรงนี้ ทับเปลือบ้านเนี่ยนะครับตรงนี้ออกจากบ้านมาครับเพราะว่าของเขาอยู่บ้านครับหนีออกจากบ้านมาก็สั่น
ไปแล้วก็จอยจอยตาย มันก็เรียก
ตายครับ สู้บ่ได้
มันก็เรียกตนกูแน่เว้ย ปากกูเนี่ยกูลูกซื้อๆเอาดอก
ซับเปลือโอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ